สวัสดีครับ วันนี้เรามาลุยกันเรื่องสำคัญเลยนะครับ เรื่องที่รอเราทุกคนอยู่ข้างหน้า คือการเตรียมตัวเข้าสู่วัยเก๋าแบบมีพลัง สุขภาพดี
ค่ะ
ข้อมูลที่เรามีวันนี้จะเน้นไปที่เรื่องกินล้วนๆเลย มาดูกันครับว่า โภชนาการเนี่ยจะเป็นเครื่องมือสร้างสุขภาพระยะยาวให้เราได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ คือเป้าหมายหลักๆ ก็คือการใช้ชีวิตในวัยสูงอายุให้เต็มที่นะคะ มีคุณภาพ ลดการพึ่งพาให้น้อยที่สุด
ครับ
ซึ่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ชี้ตรงกันเลยค่ะว่า จุดเริ่มต้นสำคัญมาก ๆ เนี่ยอยู่ที่อาหารการกินนี่แหละค่ะ การกินที่ถูกต้องนี่เป็นรากฐานของสุขภาพที่แข็งแรงจริง ๆ นะคะ
พออายุมากขึ้น เรื่องกินก็ดูจะมีประเด็นท้าทายเข้ามาเหมือนกันนะครับ จากข้อมูลที่เห็นนี่มีอะไรที่พบบ่อยๆ บ้างครับคุณหมอ
อ๋อ มีหลายอย่างเลยค่ะ ที่ข้อมูลระบุชัดๆ เลยก็คือ 1. เบื่ออาหารค่ะ อาจจะเพราะรสชาติมันซ้ำๆเดิมๆ หรือบางทีทานคนเดียวบ่อยๆ ก็นะคะ
อืม ครับ
2. ก็คือเคี้ยวลำบาก อันนี้ปัญหาเรื่องฟันนี่เรื่องใหญ่เลยค่ะ ทั้งฟันแท้ฟันปลอม
ครับผม
3. กลืนลำบาก อาจจะจากกรดไหลย้อน หรือว่าระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาทที่คุมการกลืน มันทำงานลดลง ก็จะเสี่ยงสำลักได้ง่ายขึ้นค่ะ
โห มีหลายปัจจัยเลย
ค่ะ แล้วก็ 4. สภาพแวดล้อมตอนกินข้าวก็มีผลนะคะ อย่างการทานคนเดียวบ่อยๆ เนี่ย อาจจะทำให้เจริญอาหารน้อยลงได้ค่ะ
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจจริง ๆ ครับ งั้นเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ มีแนวทางจากข้อมูลที่เราดูๆมาบ้างไหมฮะ
มีคำแนะนำดีๆ อยู่ค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องกระตุ้นความอยากอาหาร อาจจะลองปรับสีสันหน้าตาอาหาร เนื้อสัมผัสให้มันหลากหลาย น่าสนใจขึ้น
อ๋อ ทำให้ดูน่ากินขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำให้นุ่ม เคี้ยวง่าย กลืนสะดวก เช่น พวกซุปหรืออาหารตุ๋นเปื่อยๆ อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆ เลยคือบรรยากาศค่ะ การได้ทานข้าวพร้อมหน้ากับครอบครัวหรือเพื่อนฝูงเนี่ย ช่วยให้เจริญอาหารขึ้นได้เยอะจริง ๆ นะคะ
เติมความสุขบนโต๊ะอาหารนี่เอง แล้วในแง่ร่างกายล่ะครับ พอเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะหลัง 50 เนี่ย ร่างกายมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องกินบ้างครับ
ร่างกายเราเปลี่ยนไปตามวัยค่ะ อันนี้ธรรมชาติเลย ข้อมูลก็ยืนยันว่าหลังอายุ 50 เนี่ย มวลกระดูกกับมวลกล้ามเนื้อจะค่อยๆ ลดลงนะคะ
ครับ
สวนทางกับมวลไขมันที่มักจะเพิ่มขึ้น แล้วก็การอักเสบในร่างกายก็จะสูงขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ การอักเสบก็เพิ่ม
ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแนวคิดกินอาหารเป็นยาถึงสำคัญมาก คือเราเลือกกินของดีๆ เพื่อป้องกันโรคไปเลย ดีกว่ากินตามใจปากจนป่วยแล้วค่อยมารักษาทีหลังอะค่ะ
เข้าใจเลยครับ ก็คือเน้นอาหารหลัก 5 หมู่ให้ครบถ้วน สมดุล โปรตีน คาร์บ ไขมัน วิตามินเกลือแร่
ใช่ค่ะ แล้วต้องบวกเพิ่มอีก 3 อย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือใยอาหาร
ใยอาหาร
ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์ที่ดีหรือที่เรียกว่าโปรไบโอติกส์พวกนี้ช่วยเรื่องลำไส้ การย่อย ภูมิคุ้มกัน แล้วก็สุดท้ายคือน้ำดื่มสะอาดให้เพียงพอค่ะ ทั้งหมดนี้จำเป็นต่อระบบร่างกายโดยรวมเลย
แล้วมีจุดไหนที่เหมือนเป็นกับดักพลังงานที่เราอาจจะมองข้ามไปง่ายๆไหมครับ ข้อมูลมีเตือนเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม
มีค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย คือเรื่องวิธีปรุงค่ะ แม้ว่าวัตถุดิบจะเป็นตัวเดิม สารอาหารเท่าเดิม แต่วิธีปรุงเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ตัวอย่างชัดๆ ที่ข้อมูลยกมาเลยคือ ไข่หนึ่งฟองเนี่ย ถ้าเราเอาไปต้ม ตุ๋นหรือลวก พลังงานจะอยู่ประมาณ 80 กิโลแคลอรี่
ครับ 80
แต่ถ้าเอาไปทอดเป็นไข่เจียวเมื่อไหร่ พลังงานพุ่งไปถึง 220 กิโลแคลอรี่ได้เลยนะคะ จากน้ำมันที่เพิ่มเข้ามานะคะ
โห ต่างกันเกือบ 3 เท่าเลยนะนั่น นี่เป็นจุดที่พลาดกันง่ายจริง ๆ นะครับเนี่ย มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็อย่างปลาแซลมอนที่เราชอบทานกันว่ามีไขมันดีเยอะๆนะคะ
ครับครับโอเมก้า 3
ใช่ค่ะ แต่ข้อมูลก็ชี้ว่าต้องระวังเรื่องพลังงานเหมือนกัน แค่ 100 กรัมเนี่ยก็ให้พลังงานประมาณ 200 กิโลแคลอรี่แล้วนะคะ แล้วไขมันก็สูงด้วย ถ้าทานบ่อยๆ ไม่ได้คุมปริมาณดีๆ ก็อ้วนได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วถ้าไขมันมันเกินล่ะครับ ภาวะอ้วนเนี่ย มันส่งผลเสียระยะยาวยังไงบ้างครับ ตามข้อมูลทางการแพทย์
อ๋อ ไขมันที่สะสมมากเกินไป โดยเฉพาะไขมันในช่องท้อง หรือที่เรียกว่าอ้วนลงพุงเนี่ยนะคะ มันจะไปกระตุ้นการอักเสบเรื้อรังทั่วร่างกายเลยค่ะ
การอักเสบอีกแล้ว
ใช่ค่ะ ซึ่งในการอักเสบเรื้อรังเนี่ยแหละ คือรากฐานของกลุ่มโรค NCDs หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่เรากลัวๆกัน ทั้งเบาหวาน ความดันสูง ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันพอกตับหรือแม้แต่มะเร็งบางชนิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหมดเลยค่ะ
โห น่ากลัวจริง ๆ ครับ แล้วเราจะวัดผลยังไงครับว่าน้ำหนักตัวเราโอเคไหม เกณฑ์ BMI ที่ใช้กันสำหรับคนเอเชีย ในข้อมูลชุดนี้ว่าไว้ยังไงบ้างครับ
สำหรับคนเอเชียนะคะ ค่า BMI ปกติจะอยู่ที่ 18.5 ถึง 22.9 ค่ะ
18.5 ถึง 22.9
ค่ะ ถ้า 23 ถึง 24.9 อันนี้ถือว่าน้ำหนักเกินแล้ว
เกิน
ถ้า 25 ขึ้นไปคือเข้าเกณฑ์อ้วนระดับ 1 แล้วค่ะ และถ้า 30 ขึ้นไปนี่คืออ้วนระดับ 2 แล้วนะคะ
ครับ สิ่งที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยคือไขมันในช่องท้องหรือภาวะอ้วนลงพุงนั่นแหละครับ
อันตรายกว่าไขมันใต้ผิวหนังเยอะเลย อาจจะต้องดูเรื่องรอบเอวประกอบไปด้วยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นสรุปจากข้อมูลทั้งหมด เป้าหมายสารอาหารหลัก ๆ ที่เราควรโฟกัสเพื่อสร้างสุขภาพวัยเก๋าเนี่ย มีอะไรบ้างครับ
โปรตีนค่ะสำคัญอันดับต้น ๆ เลย ควรตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน
1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโล
ใช่ค่ะ หรืออาจจะเพิ่มเป็น 1.2 กรัมได้เลยนะคะ เพื่อช่วยรักษาแล้วก็เสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อค่ะ ส่วนใยอาหารผู้หญิงก็ต้องการราวๆ 25 กรัม ผู้ชาย 38 กรัมต่อวัน
ครับ
อันนี้จะช่วยเรื่องขับถ่ายแล้วก็ลดการดูดซึมของเสียเข้าร่างกาย แคลเซียมก็ขาดไม่ได้ประมาณ 800ถึง1,000 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อกระดูกที่แข็งแรง
อืมอืม
ส่วนคาร์โบไฮเดรตให้เลือกทานแบบเชิงซ้อนนะคะ พวกข้าวกล้อง ธัญพืชไม่ขัดสี ผักต่างๆ แล้วก็จำกัดพวกเชิงเดี่ยวอย่างน้ำตาล แป้งขัดขาวค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปคือการกินอย่างฉลาดนี่เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพระยะยาวของเราจริง ๆ นะครับเนี่ย
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ หัวใจสำคัญก็คือกินให้ครบหมู่ ในสัดส่วนที่เหมาะสม ลดส่วนที่เกินอย่างไขมันพลังงานสูงๆ
ลดส่วนเกิน
ค่ะ แล้วก็เติมส่วนที่มักจะขาดอย่างโปรตีน ใยอาหาร วิตามิน เกลือแร่ แล้วก็อย่าลืมโปรไบโอติกด้วยนะคะ
เติมส่วนขาด
ใช่ค่ะ แล้วก็เลือกอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ไม่ปนเปื้อน ถ้าเรามองภาพใหญ่ ๆ นะคะ การปรับพฤติกรรมการกินตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ย คือการสร้างเกราะป้องกันโรค ลดความเสี่ยงภาวะพึ่งพาในอนาคต เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเพื่อตัวเราเองจริง ๆ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากครับ แนวคิดกินอาหารให้เป็นยานี่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ แต่ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ขยับร่างกายออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย
แน่นอนค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ เลยนะครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ